แอบยิ้มคนเดียว
Energy มา Energy มาแล้ว Energy มาแล้ว เอางี้ เอางี้ ไหนๆเราเห็นเขามาแล้วเรามาเจเจของเราบ้าง แล้วก็
หนึ่งสองสาม I love my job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 
คนแรกค่ะมิสกาฮัน
เธอหรือผม เธอเราหรือผม โอเคชัดแล้วแม่
โอเคได้ เลขคนละตัวครับผม เลขท้ายสองตัวหลังครับ
ผมก็ล่าสุดเลยก็ข้ามฟ้าเคียงเธอ EP 1นะครับผมเมื่อวานเอง ใครได้ดูมั้งครับ ดูใช่ไหมครับผมจะบอกว่าฝากติดตามด้วยแล้วก็น่าจะวันเสาร์เสาร์หน้าครับผม4 ทุ่มครึ่งที่ช่องวันนะครับผมแล้วก็ uncut ที่ไอชีอีครับผม3 ทุ่มครึ่งอะครับ3 ทุ่มครึ่งที่ช่องวันครับผม4 ทุ่มครึ่งที่ไอชีอีครับ uncut version นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยครับผมพบเธอนะครับผมก็เดี๋ยวจะถ่ายทำปีนี้ครับผมแล้วก็ฝาก Zomvivor ด้วยใช่ครับผม
พวกเราจะ
เธอขา ก็วันนี้สนุกด้วยกันนะครับผมแล้วก็ปั่นเทรนกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปส่องความรู้สึกแล้วก็ moment ในนั้นนะครับผม
โอเค ขอเสียงปรบมือให้พี่เน็ตคนเท่ค่ะ โอเค
ที่มานะครับเขาบอกว่าถ้าอยากขึ้นสวรรค์เนี่ยต้องทำบุญ แต่ถ้าอยากต้องหอมแก้มคุณต้องทำไงครับ
แล้วทำไงอะครับแล้วทำไง
อะไรอะฮะ ไม่ผมถามไงผมไม่รู้ไงอ่ะเราต้องทำไงครับผม
อ๋อ ฮะ
เราต้องทำไง
ทำไม่ได้
เออ
ทำไม่ได้
อยากได้ช้อนหรือตะเกียบสรุป
แต่อยากได้ช้อน
อ่าช้อนให้ช้อนก็ได้
อ้าวใจดี
เดี๋ยวอาจจะแทงตาทำไม
อ่ะสรุป
เราเล่นเราเล่นทำเก่งอย่างนั้นแหละครับเขาแซวแซวแซว
วันนี้พี่เน็ตมานะคะมา เศรษฐีอยากมี ไป ไป แฟนคลับข้างหลังไม่เต้นเลย ไป แฮปแฮปแฮปแดนหน่อยแล้วไป ท่านี้ท่านี้ท่านี้โอเค เก่งมากที่อยากมีไปไปไป แฮปปิน ไป ไป แฟนคลับข้างหลังไม่เต้นเลย ไปแฮปแฮปแฮปแดนหน่อยแล้วไป ท่านี้ท่านี้
อืม โอเคโอเคโอเค
เรามีนักร้องแล้วก็มีนักแสดง MV
คุณได้ดู MV หรือเปล่า
MV ไงคำพูดคำเดียวเหรอ อ๋อโอเคโอเค
โอเค เริ่มเลยนะคะ 3 2 1 action
รู้ว่าเธอเจอ กับเรื่องราวที่สับสน เธอต้องทุกข์ทน
อยากดูทุกเธอ
ขอทุกข์กว่านี้ ขอทุกข์กว่านี้ ขอทุกข์กว่านี้
วันนี้เหรอเพลงเศร้าเหรอ
ทุกข์กว่านี้ เธอต้องทุกข์ทน ต้องเจ็บช้ำมาเท่าไร ยิ่งเธอเจ็บปวด ก็ยิ่งไม่ ค่อยมั่นใจ เธอคงถามใจ เรื่องราวจะเป็น ไปได้ไหม หากเธอมีฉัน เป็นอะไร แม้เธอสับสนมากมายแค่ไหน ในวันนี้ฉันพร้อมจะบอกให้เธอ ได้มั่น ใจ
โอ้
ไม่ว่าเธอประมาณนี้นะครับ
เออ จะจบงานแล้วครับเนี่ย
มากมายแค่ไหน ในวันนี้ฉันพร้อมจะบอกให้เธอ ได้มั่นใจ
อ๋อ
ไม่ว่าจะประมาณนี้แล้วกันครับ
เออ จะจบงานแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวถ้าร้องยาวกว่านี้
ชอบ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 มากพี่เนท
เอ้าเพลงคุณเพลงคุณเพลงเศร้าเหรอ
จบแล้วที่เป็นนักแสด งชื่อดังนะครับผมใช่
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าร้องยาวกว่านี้เดี๋ยวพี่เนทจะร้องไห้เราเดี๋ยว makeup หลุดนะคะ
Looking at my drip, looking at your drip. Whoa. Mommy, look at me. I'm killing it. Whoa. Smoking so fine, and I'm killing that. Whoa. Damn, you're so fine, but her breath is like.
แบบนี้
ไม่ต้องตกใจกันผมยอมน้องอยู่แล้ว
Looking at your drip. Whoa. Mommy, look at me. Oh, I'm killing it.
หัวใจที่หนึ่งเริ่มจากสลังเฮก่อนนะคะสลังเฮนะ 3 2 1 หัวใจที่แก้มหัวใจที่แก้มโอ้โหน่ารักจะบ้า และหัวใจที่มือครับตรงอก โอ้โห โอเค ถามกินดีกว่า How was you feeling? หัวใจที่แก้มหัวใจที่แก้มโอ้โหน่ารักจะบ้า และหัวใจที่มือครับตรงอก โอ้โห โอเค
พี่เนทรักนะคะ